เบรคฟาสต์ ข้าวผัด เบรคฟาสต์ หมี่ซั่วก็มีนะ ไส้กรอก แฮม เบคอนกรอบ แล้วก็จะเป็นสลัด มะละกอ สับปะรด แคนตาลูป ว้าวแตงโม โซนนี้ก็จะเป็นข้าวต้มค่ะเดี๋ยวเราจะตักแตงโมไปกิน สักสามสี่ชิ้น โซนตรงนี้ก็จะเป็นข้าวต้มนะคะโซนตรงนี้ก็จะเป็นตาหัน กะยีหวา
ไปเล่นชิงช้าได้ไหม
เออไปไปเดินไป
โอเค
ได้ได้ไปไปก่อน ฮะ
เอานี่คือทางวี
ไปไปเดี๋ยวไปดูทะเลตรงนี้ก่อนแล้วค่อยกลับมาปะ
ไม่เอา
ไปเร็วยี่หวา เดอะรีเจนบีชชะอำค่ะ นี่มาดูทะเลตรงนี้เร็ว
เอาดิ
หนูอย่าลงไปนะคะ หนูลงไปไม่ได้นะ
เนี่ย
น้ำมันลึกมากเลย
มันไม่เอา
น้ำมันลึกมากเลย หนูอย่าลงไปนะ
มีบอกว่าลงได้
ลงไม่ได้ค่ะ
อะไรกัน
ดูสิมันไม่มีหน้าหาดเลย มันถูกกัดเซาะหมดแล้ว
เดี๋ยว เอามือออก
ไปไปเล่นอันนั้นหนูคืนไป
เล่นสินค้าใช่ไหม
ใช่ใช่ไป
อ้วนบอกว่าให้สินค้าอะไรใช่ไหม
ไปไป
อ้วนไม่รู้หรอกใช่ไหม คนเลยอ่ะ ยายคะ ไม่เห็นมีของคนเลยอ่ะ
เอาไปย่างไปย่าง
ไม่เอา
เร็ว
เอาไม่ไม่
เอาเดี๋ยวไปเล่นน้ำข้างบนไง ไป เดี๋ยวเราต้องไปเล่นน้ำข้างบนด้วยไง ไป ไป
เอากดอันไหนก่อน
เดี๋ยวก่อน ถ่ายคลิปตรงนี้ก่อนได้ไหม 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 เอายัง เอายัง อีหว่าเอายัง อีหว่าเอายัง อีหว่า รีเจนชะอำนะคะ ไป ป้ามาเร็วนะ มากดลิฟต์เร็ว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 
อยากกดตรงไหน
ในชั้นสี่ที่เราอยู่กัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อนได้ไหม
เรียกว่าขอนวดก่อนได้ไหม
ฮะ
ขอนวดก่อน
นวดเออได้ได้ อันนี้มองไปก็จะเป็น ล็อบบี้อยู่ข้างล่าง
ไหนอ่ะ
The Regent Hall Inn ไป คือโรงแรมนี้เขาจะเป็นโรงแรมแบบเก่าอ่ะ มายี่หว่า ซึ่งจะเป็นพื้นที่มีพื้นที่เดินเยอะมาก เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะคะ
อยากกันเหมือนทำไปดีอีกแล้วอ่ะไม่ไปไปหา
นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์ไหนตรงนี้ก็ยาก็ยาปีน นี่ก็จะเป็นส่วนกลาง ซึ่งโรงแรมนี้เป็นโรงแรมเก่าแก่ แต่เราถือว่า มามาค่ะ ไปกัน let's go เราถือว่าอยู่ในการบริการอยู่ในระดับที่ประทับใจนะคะเพื่อนๆ
เอาด้วย
เนี่ย
อยากได้ยินเสียงไหม
ได้ยินค่ะ
ได้ยินเสียงปุ๊บ
นี่คือ
แม่อาบ น้ำแล้วเหรอ
ได้ได้ อันนี้คือห้อง
อาบน้ำนี้อ่ะฮะ
ฮ่าฮะ
โอ้ย
จริงๆก็เป็นเตียงแฝด แต่เราทำเป็น ฮ่า เราจะเปิดประตู ซึ่งระเบียงเขาว่า
ว้าว
จะกว้างมากเลย
น่ารักแต่ร้อนแล้วอ่ะ
เอ้ยจะเป็นวิวทะเล และวิวสระว่ายน้ำนะคะเพื่อนๆ ยี่หว่าไปไหนวันนี้
เข้าห้อง
ไม่ได้ อ้วนยังไม่มา ยี่หว่าให้ยายถ่ายวิดีโอก่อน วันนี้ให้ยายถ่ายวิดีโอก่อน อ้วนยังไม่มา อ้วนยังไม่
ไม่ได้หนูไม่หนูห้องห้องยาวเนี่ยหนูเข้าบ้านห้องยาว
เดี๋ยวรอพิงก่อน พิงยังไม่มา พิงยังไม่มา
อ้วนนะ เนี่ยอ้วนน่ะ อ้วนเร็วจังเนี่ย
สระว่ายน้ำมองไปก็จะเห็น สวยงาม ห้องก็จะกว้างค่ะ มีสระเด็กด้วยนะคะ มีสระเด็กสระผู้ใหญ่ด้วย ไปแล้ว เจอคลิปหน้านะ บ๊ายบาย